ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life ช่วงสุดท้ายนะคะอ่ะคุณผู้ชมเบรกสุดท้ายแล้วรีบส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ
ครับผม
มาแชร์ประสบการณ์ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเอ่อเคยน้ำท่วมแล้วมีวิธีการป้องกันน้ำท่วมอย่างไร หรือว่าเอ่อรู้ว่าพื้นที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จ้ะ พื้นที่จุดรับบริจาคของคุณเนี่ยแถวบ้านของคุณมีตรงไหนบ้างนะครับผมง่ายๆคุณก็ส่งเข้ามาแล้วกันนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆบ้านยังไม่ทราบนะครับผมจะได้ช่วยกันแชร์นะจ๊ะช่วยๆกันนะครับคนไทยนะฮะเอาล่ะเมื่อเราพูดถึงจุดบริจาคเนี่ยเราก็เลยมีจุดบริจาคมามา
อืม ค่ะ ค่ะ ได้เลยอ่ะ อืม ค่ะ มาบอกกันด้วยว่าที่ไหนบ้างนะคะ
มาบอกกันเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะครับผม
ค่ะ เขาบอกว่ามีจุดบริจาคที่โรงแรมไนท์พาเลสนะคะ อยู่ที่แถวแถวอินทามระค่ะ สุทธิสารกรุงเทพนะคะ
อืมครับ
หรือว่าจะเป็นจุดบริจาคสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณหาลาดกระบังนี่นี่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะและ
ครับผม
จุดบริจาคด่านทางด่วนทางด่วนร่วมร่วมน้ำร่วมใจภัยน้ำท่วม อันนี้ทุกด่านเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ไปบริจาคได้ค่ะและ
ครับ
จุดบริจาคหอศิลป์กรุงเทพตรงแยกปทุมวันนะคะ ตรงสยามพารากอนนี้ก็ไปกันได้นะคะ
อ๋อ ครับ
หรือจะเป็นอีกที่หนึ่งจุดบริจาค เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เมกะเฮิรตซ์ นะคะอ่ามีหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็น
อืม โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ระเบียงทะเลสาขาบางปูอะไรอย่างนี้ก็ไปได้
อันนี้คือเขาจะบริจาคสิ่งของใช่ไหมเขาไปบริจาคได้เลย
สิ่งของสิ่งของที่ควรบริจาคเนี่ยอ้อมเชื่อว่าต้องมีอย่างแรกข้าวสาร
ข้าวสาร
น้ำเปล่าน้ำดื่มเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเขาเขาไม่มีน้ำไง
น้ำดื่มเออน้ำดื่มที่สะอาด อืม
เพราะว่าน้ำที่เปิดจากจากก๊อกเนี่ยเชื่อว่ามันไม่สะอาดอะ
ใช่แล้วก็น้ำที่ไหลมาเนี่ยมันผสมไปด้วยอะไรแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
คือตอนที่อ้อมไปอยุธยาพี่จ๊อบลงไปแป๊บเดียวอะขึ้นมาคันอะคือน้ำมันสกปรกอะ
อืม เอาจริงๆเพราะว่ามันผ่านอะไรมาแล้วนะก็ไม่รู้นะใช่ไหม
ก็ไม่รู้บ้างเออเราไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างและอีกอันหนึ่งที่ถือว่าจำเป็นนั่นก็คือยากันยุง
ครับ ครับ อ๋อ
อีพวกฉีดฉีดหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยสำคัญ
ครับผม
ค่ะแล้วก็พวกไฟฉายหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ครับ
ต้องใส่ถ่านอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญ
ครับ ถ้าเป็นพวกอาหารการกินก็เอาเป็นอาหารกระป๋องแล้วกันจะได้ง่ายนะครับไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าไงนะไม่ต้องมีกรรมวิธีในการทำมากที่ยุ่งยากใช่
อ่า ค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากมากนักอืม
ก็เอาเปิดปุ๊บทานได้เลยนะฮะ
รับประทานง่ายๆ ค่ะ และที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะศูนย์รับบริจาคค่ะชื่อบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบสาธารณภัยนะคะธนาคารกรุงไทยก็สอบถามกันได้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะหรือว่าจะเป็น
อามา จ้ะ
บัญชีทวิสกิจใจคนไทยรักกันนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
และยังมีอีกนะคะวุฒิสภาค่ะช่วยน้ำท่วมบัญชีวุฒิสภาช่วยน้ำท่วมธนาคารกรุงไทยอุ๊ยหลายธนาคารเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยบ้านคุณผู้ชมใกล้ธนาคารไหนก็ไปสอบถามได้ว่าเราเนี่ยอยากจะมีจิตใจดีบริจาคเนี่ย
อืม ครับ ใช่ จริงๆเชื่อ
สามารถทำได้อย่างไร
เชื่อว่าทุกธนาคารเลยนะ
ต้องเปิดต้องเปิดเปิด
ครับ นี่มี เอส เอ็ม เอส บอกมาว่ามีนักศึกษามารับบริจาคเยอะมากนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพวกเด็กนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นช่วยกันแพ็คของช่วยรับบริจาคต่างๆมากมายนะครับผม
ค่ะ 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 อืม
เด็กไทยสมัยนี้ต้องต้องเขาเรียกว่า
มันต้องใช้แรงอะ เพราะว่า
เขาอันนี้คือกำลังเขาเรียกว่ามาจากใจล้วนๆเลยนะ
กำลังออก เออออกกำลังไม่
เนอะ
ไม่มีทรัพย์เราก็ใช้กำลังเราแทนนะคะ
ใช่ เด็กๆนี่นะครับผมน่ารักมากเลยอย่าคิดว่าเด็กไทยไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ
ไม่ มีความคิดนะคะ
อ่ะ
แล้วก็จิตใจดีด้วย
ครับ
ของบริจาคเนี่ยหนักมากนะพี่จ๊อบ
อืมกว่าจะแพ็คได้ถุงนึงเนี่ย
ค่ะ
แล้วต้องมีการลำเลียงกันขึ้นไปอีกเนี่ยนะฮะ
เขาจะลำเลียงเป็นแบบแรงมดอะค่ะ
ถูกก็ยืนยืนยืนกันแล้วก็ส่ง
ค่อยๆส่งกันไปส่งกันไป ก็เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะที่แบบคนไทย
ส่ง น่ารักมากเลย
เวลาเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คนไทยก็ต้องช่วยกัน
ถูกต้องไอ้เดี๋ยวพูดถึงอันนี้นิดนึงเมื่อเช้าเพิ่งดูข่าวนะที่บอกว่าให้รับบริจาคเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเรานึกไม่ถึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะบริจาคอันนี้ก็โอเคเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือว่าเวลาคนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่
ค่ะ
แล้วคนแก่เนี่ยชอบทำอะไรจ๊ะ
เคี่ยวหมาก
ถูกต้อง
<chuckles>
คนแก่ชอบกินหมากแต่ว่า
จริง
คนบริจาคไปเนี่ยก็ลืมนึกถึงตรงนี้ใช่แล้วก็พออ่ามีช่องรายการช่องหนึ่งเนี่ยเขาไปบริจาคแล้วพอดีมีคนเอาเสี้ยนหมากไป
ลืมคิดไป ค่ะ อา
แล้วพอคุณยายเห็นคือแบบเดินยิ้มตาหวานมาแล้วแบบเออแบบว่ามีความสุขมากอ่ะ
น้ำตาไหลอะ <chuckles> ความสุขเล็ก ๆน้อย ๆไง
อ๋อเหมือนเด็กได้กินขนมอ่ะเหมือนแบบเหมือนได้ขนมถุงอะครับนี่คนแก่เขาก็คือเหมือนกันก็คือชอบกิน
ค่ะ อืม ก็เป็นความสุขของเขาอย่างหนึ่ง
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราอ่าไปบริจาคเนี่ยเตรียมของที่จำเป็นไปแล้วเนี่ยเอาเตรียมเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นแบบน้ำใจเล็กๆนะเป็นความสุขเล็กๆให้กับเขาไปนะครับผม
น้ำใจเล็กๆก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยกัน
อืมใช่นะฮะ
อา
โอ้ยเดี๋ยวขอบอกต่อได้ไหม
ได้
ข้อมูลที่บริจาคมีเยอะมากเลย
มีที่ไหนอีกคะค่ะ
มีอ่ามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากก็มีเหมือนกันนะฮะมีอสมทสำนักนายก
อืม ค่ะ
อ่าทำธนาคารต่างๆมีหมดเลยนะครับกรมการศาสนาก็มีนะครับครอบครัวข่าวสามหรือว่าพวกบริจาคภัยน้ำท่วมจาก เอส เอ็ม เอส อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนง่ายมากไม่ว่าจะเป็นเอ
ค่ะ ง่ายมาก
ไอ เอส ดี แท็ก True Move
ค่ะ
หมดเลยนะครับผมเพียงพิมพ์เลขสามแล้วก็ส่งไปที่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าครั้งละสิบบาท
อืม ค่ะ
คือสิบบาทนั้นนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าไปบริจาคถึงสิบบาทเลยถ้าเราส่งไปสิบครั้งก็คือหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นเงินที่จะไปช่วยกับพวกผู้ประสบภัยทุกคนนะฮะแล้วเราก็ไปจ่ายตอนสิ้นเดือนที่เรา
หนึ่งร้อยอืม ค่ะ คือ <chuckles>
<laughs> บินมาบินมานั่นเองนะฮะ
เรียกเก็บบิลมาก็เอาไปจ่ายกันนะคะ
เอาง่ายๆเลยนะครับมีเยอะมากไปรษณีย์กทมก็มีนะครับผมโอ้เยอะนะครับเป็นเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีช่องทางไหนรู้ช่องทางไหนเนี่ยก็ไปร่วมบริจาคได้เลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอีกหน่อยนึงไหมอ่ะ
อีกหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อยอะไรเอ่ย?
อ่ะสำหรับคนที่ต้องการจะอาสาสมัครอยากเป็นอาสาสมัครนะครับผมในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับผมเขาจะมีการ
ค่ะ ค่ะที่ไหนคะ?
รับอาสาสมัครช่วยแพ็คของต่างๆนะครับที่โรงแรม
อ๋อ
Nice Plaza
ไนท์พลาซ่า
อ่านะฮะหรือวันที่สิบหกตุลาคมก็มีเหมือนกันนะครับผมเอ่อคืออันนี้เนี่ยจะเป็นร่วมกับทหารนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่
ที่ไหนเอ่ย?
อาร์อาร์ชิป
อ่า
อา
เอ่อ
อา
ลงชื่อที่นี่ อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วก็มันเป็นกองทหาร
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
<laughs> ขออภัยครับ <chuckles> ใช่แล้วนะครับมีเยอะมากหลายที่มากเลยนะครับ
เราก็ติดต่อเขาละกัน เออ ค่ะ
ก็เราลองติดตามดูไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าลองเอ่อ
เยอะแยะ
ดูทางโทรทัศน์ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะมี
ค่ะ
ข่าวออกมาตลอดนะครับ ว่าต้องการ เอ่อ อาสาสมัครที่จะไปร่วมแรงร่วมใจกันน่ะที่ไหนบ้างนะฮะ
อาสาสมัครนี่อ้อมว่าจำเป็นนะ
เออ คือส่งมาแต่ของแต่เราจะเอาขึ้นยังไง เพราะว่าลำพังทหารหรือตำรวจที่เขาจะช่วยเนี่ย คือเขาช่วยได้อยู่แล้วแต่ว่า
คือเขาเองอ่ะเขาก็วุ่นอยู่แล้วไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราถ้าเราสามารถไปช่วยได้เราก็ไปช่วยเถอะ
นะฮะ อืม ครับ คนไทยด้วยกันก็ช่วยกันนะฮะ
ค่ะ อืม
เหมือนเดิมนะครับผม คุณมีปัญหา มีจุดรับบริจาค
อ่า
หรือว่ามีทริคอะไรในการ เขาเรียกว่าป้องกันน้ำท่วมเนี่ยส่งมาเลยนะฮะ
ป้องกันน้ำท่วม ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ สิ้นเดือนลุ้นรับเป็นเครื่องกรองน้ำเฮสกอนไปด้วย
เออ
นอกจากจะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ แล้วยังมีโอกาสได้ลุ้นรับสิ่งดีๆด้วยนะคะ
ครับ
หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะ
อืม
โฟนอิน วันนี้ไม่มีสายโฟนอินเลยอะหายไปไหนกันคะ
หายไปไหนกันน่ะ ไปช่วยกัน
สงสัยไปช่วยน้ำท่วม
ไป เออไปช่วยน้ำท่วมหรือเปล่า ไปสำรวจบ้านอยู่หรือเปล่า
อืม
เราก็เข้าใจ
สำรวจบ้าน
เราก็เข้าใจนะครับผม แต่ว่าแบ่งเวลามาคุยกับเรานิดนึง
ค่ะ
เราจะได้มีกำลังใจนะฮะ
อืม อ่า
พิธีกรหน้าตาดีๆทั้งสองคนอ
<laughs>
ยู่ในรายการนี้
ค่ะ
ก็ทำไมถึงไม่มีใครโทรกันมา เสียใจมากเลย
<chuckles> อ่ะ ทีนี้อ้อมมี เอ่อ พื้นที่ที่ผู้อพยพเนี่ยสามารถจะอพยพไปอยู่ได้นะคะ
เออ ครับ
มีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เขาบอกว่ามี
อา
สาม ที่นะคะนั่นก็คือ
ครับ
เอ่อ ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแล้วก็
ครับ
เอ่อ อาคารพาณิชย์ตรงข้ามศูนย์ราชการค่ะ และศูนย์ครอบครัวข่าวสามตรง เอ่อ ช่วยผู้ประสบภัยภาคกลางที่อยุธยา
อืมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำเข้าอยุธยาแล้วนะฮะ
อืม หนักเลย
หนักมากๆนะครับสำหรับตรงนี้เขาก็มีจุดให้เราเนี่ยไป
ค่ะ ไป
ไปเขาเรียกว่าไง
อพยพไปกันได้ค่ะ
อพยพไปพักไว้อยู่ตรงนั้นนะครับผมใครที่รู้ข่าวแล้วนะครับผมก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่อยู่อยุธยาด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีสี่ที่ค่ะพี่จ๊อบเขาบอกว่าที่วัดพระบาง
อืมครับ
วัดคีรีวงศ์ และสนามกีฬาจังหวัดนะคะ และโรงเรียนประชานุเคราะห์สี่ที่นี้นะคะ สามารถเอ่อ
ครับ
อพยพไปได้ค่ะ
อืม
สำหรับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อีกที่หนึ่งปทุมธานี ใกล้ๆตรงนี้เอง
เพราะว่าน้ำก็มาถึงปทุมแล้ว
น้ำก็มาถึงแล้วนะคะ
จ้ะ
สังเกตว่ามันเข้ามากรุงเทพเรื่อย
มันใกล้เข้ามากระชั้นชิดแล้วนะฮะ
ๆ ค่ะ อ่ะ เขาบอกว่ามีที่มีสองจุดค่ะที่ปทุมนะคะ เขาบอกว่าที่วิทยาลัยการปกครองคลองหกปทุมธานีและที่โรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
อืม อืมครับ
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ก็สำหรับใครที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับผม
ค่ะ
ถ้านี่ไงก็คือแผนการเตรียมการในการ
แผนการรับ รับมือ
รับมือกับน้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าที่ไหนที่เป็นจุดที่เขาช่วยเหลือเราอยู่นะฮะถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นก็ไปอยู่ที่ตรงนั้นก่อน
ใช่ ค่ะ อืม
นะฮะ
อ๋อมีทริคอีกทริคหนึ่งค่ะเพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้
อะไรจ๊ะ
การที่น้ำท่วมเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมเอากระสอบทรายไปกั้นข้างนอกอย่างเดียวอะ มันก็ยังยังถือว่าไม่ดีพอนะคะ เพราะว่าการที่น้ำท่วมอะถ้าน้ำน้ำข้างนอกมันเยอะ
อืม ครับ
แล้วข้างในบ้านบ้านเราไม่ได้ออกแบบมาให้รับมือกับน้ำท่วมไหมคะ เพราะฉะนั้นคอนกรีตที่บริเวณผนังบ้านของเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับรับน้ำหนักน้ำเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาเอ่อสิ่งของไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายก็ได้เอามากั้นไว้ข้างในบ้านเราด้วย
ครับ อืมคือกั้นมันเสีย
เพราะ
สอง ฝั่งด้วย
เออน้ำมันจะได้มันน้ำมันจะได้คือลดแรงกระแทกอะเอาเป็นว่าค่ะอันนี้ก็เป็นทริคอีกทริคหนึ่ง
อา ครับแปล เออ นั่นน่ะสิ เพราะว่าน้ำมาเนี่ยคุณเห็นว่ามัน
บางคนนึกไม่ถึงไงคะ
บางคนนึกว่ามันนิ่ง
มันไม่เข้าบ้านเราหรอกเออ
เออจริง ๆ แล้วน้ำเนี่ยมันมาแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนแรงกระแทกมาก
ค่ะ
ๆ มันก็อาจจะทะลักทะล้นเข้ามาบ้านเราได้นะครับ ฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
แต่ย้ำนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเอากระสอบทรายที่ ทาง เขากั้นน้ำไว้อยู่แล้ว
ที่ศูนย์ราชการเขากั้นไว้อะอย่าอย่าไปดึงออกมานะคะมันอาจจะ
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ